สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารู้จักวิธีการนำไดโอดบริดจ์นะครับไปต่อใช้งานเพื่อแปลงแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับให้เป็นกระแสตรงนะครับไดโอดบริดจ์นั้นมีอยู่มากมายหลายรูปแบบนะครับใช้งานแตกต่างกันไปนะครับทั้งทนกระแสและทนแรงดันนะครับในส่วนของวันนี้นะครับเราจะยกตัวอย่างของไดโอดบริดจ์อย่างง่ายนำไปต่อใช้งานอย่างง่ายนะครับเช่นตัวที่ให้มานี้ครับ มีอยู่ลักษณะแต่หน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ก็หลักการใช้งานนั้นเหมือนกันทุกอย่างครับโดยตัวนี้จะเป็นการนำไดโอดปกตินะครับมาต่อเพื่อเป็นวงจรจำลองของไดโอดนะครับปกติแล้วในไดโอดหนึ่งตัวที่เป็นไดโอดบริดจ์แบบนี้นะครับจะมีวงจรต่ออยู่มีไดโอดสี่ตัวนะครับคล้ายๆกับวงจรนี้ต่ออยู่นะครับ การต่อใช้งานก็มีไม่ยากนะครับเอาอย่างง่ายให้เข้าใจกระชับและฉับไวนะครับดูที่สังเกตที่ของตัวไดโอดนะครับ เขาจะเขียนขามาบอกมาให้พวกเราอย่างชัดเจนนะครับว่าตัวนี้คือเป็นขั้ว เอ ซี ตัวนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ในการต่อใช้งานนั้นต่อออกมาจากหม้อแปลงนะครับสามเส้นนะครับ ไฟโวลต์แล้วก็ศูนย์แล้วก็โวลต์นะครับให้เราดูตรงที่ เอ ซี นะครับตัวนี้คือขั้วไฟที่จะเข้ามานะครับ การต่อต่อยังไงนะครับไฟที่ออกจากหม้อแปลงจะเข้าณจุดนี้นะครับที่ขั้วของ เอ ซี แล้วก็จะมาอยู่อีกหนึ่งขาที่ขานี้ ในการต่อก็จะทะแยงกันนะครับส่วนขาไฟที่เราจะนำไปใช้ในวงจรซึ่งแปลงออกมาเป็นกระแสตรงแล้วนั้นให้เราสังเกตนะครับไดโอดบริดจ์ทุกตัวจะมีการใช้ขาหรือเขียนขาขั้วบวกมาให้นะครับคือตัวนี้ เป็นขั้วบวกนะครับส่วนขาขั้วลบอยู่ตรงไหนก็จะอยู่กับทะแยงออกมานะครับ เช่นตัวนี้เป็นบวกตัวนี้ก็จะเป็นไฟลบ ถ้าเป็นไฟ เอ ซี ที่มาจากหม้อแปลงนะครับขั้วนี้ก็จะเป็นขั้ว เอ ซี ส่วนขั้วที่อยู่ทะแยงกันก็จะเป็น เอ ซี เหมือนกันนะครับ ในการต่อใช้งานก็ไม่ยากนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นนะครับเรามีหม้อแปลงอยู่หนึ่งตัวนะครับคือตัวนี้ สามเส้นนะครับสามสิบห้า ศูนย์ สามห้าในที่นี้ขอยกตัวอย่างในการต่อเบื้องต้นนะครับอันดับแรกนะครับให้เราสังเกตว่าหม้อแปลงจะมีอยู่สามเส้นคือเส้นสีดำจะเป็นขั้วกาวของวงจรนะครับของหม้อแปลงขั้วนี้ให้เรายกออกมาไว้ก่อนทีนี้ในการต่อนะครับคือไฟขั้วสลับของเรา เราจะต่อสลับเส้นก็ได้นะครับให้เราต่อมาดูที่ขั้วของมันที่เขียนบอกไว้ว่า เอ ซี ตรงนี้นะครับแล้วก็ทะแยงกันอ่ะดูการต่อเบื้องต้นนะครับ แบบนี้นะครับให้นำสายด้านหนึ่งของ หม้อแปลงตัวนี้ ต่อเข้ากับขั้ว เอ ซี จุดนี้นะครับจุดนี้ ต่อไว้นะครับ อีกหนึ่งเส้นของหม้อแปลงนะครับ อีกหนึ่งเส้น จะต่อซึ่งอยู่กับทะแยงของ ขั้ว เอ ซี อีกหนึ่งขั้วนะครับ คือจุดนี้ครับ จะต่อทะแยงกันไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ในลักษณะนี้คือครบกระบวนการที่จะนำไปใช้เพื่อแปลงจากแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ส่วนสองขั้วที่เหลือนี้คือเป็นขั้วไฟที่เราจะเอาไปใช้กับวงจรนะครับ คือขั้วบวกกับขั้วลบตรงนี้นะครับ ต่อออกไปสองเส้น โดยการต่อออกจากจุดขั้วบวกกับขั้วลบตรงนี้นะครับ เราต้องมี capacitor อยู่สองตัวนะครับ ค่าที่ใช้ก็ควรจะเป็นค่าที่ตั้งแต่ สองพันสองร้อย ไมโครฟารัดขึ้นไปนะครับ ยิ่งค่าเยอะมากก็จะทำให้ไฟที่ออกไปใช้ในวงจรไฟตรงนั้นเป็นไฟที่เรียบนะครับ เป็นไฟที่สมบูรณ์แบบและใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ โดยเส้นตรงนี้นะครับ คือเส้นกาวนี้ก็จะไปต่อเข้ากับขา capacitor นะครับ เพื่อให้ครบกระบวนการและครบวงจรนะครับ นี่คือเป็นหลักการเบื้องต้นของการต่อใช้งานของไดโอดบริดจ์นะครับ เพื่อแปลงแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ส่วนไดโอดบริดจ์ตัวนี้นะครับ ก็ จะหล่อหลักการเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะเขียนมาให้เหมือนกัน ขั้วบวกขั้วลบที่จะต่อเข้ากับวงจรเป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ส่วนขั้วนี้คือ กระแสที่ออกมาจากหม้อแปลงคือเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ซึ่งเราต่อขั้วไหนก็ได้นะครับ หลักการก็จะคล้ายกับตัวนี้เพียงแค่หน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็มาสาธิตวิธีการต่อไปใช้งานไดโอดบริดจ์เบื้องต้นอย่างง่ายนะครับ ขอบคุณครับ